สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคอีสานวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้สิมีอากาศร้อนในตอนกลางเว้นและจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่สิมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่เน้นในส่วนของบริเวณจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมชัยภูมิอำนาจเจริญและกะจังหวัดนครราชสีมาจ้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสมาเช็คในส่วนของลมเนาะลมกระโชกแห้งกระเสมีอยู่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเรดาร์ล่าสุดจ้าตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ที่สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องชาวลาวกับคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า